ก็สันเขาแห่งนี้เป็นที่ตั้งของกำแพงเมืองจีนนะครับ สันเขาด้านขวามือนะครับ จะเป็น ตำแหน่งที่ตั้งของกำแพงเมืองจีนนะครับผม เราก็จะทำการบินสำรวจดู กำแพงเมืองจีนนะครับ ของจีนนะครับ เราก็จะบินเข้าไปชมความงามกัน เป็นสนามกีฬาแห่งชาติ ลงตรงนี้เลยนะครับ งานนี้ สนามหญ้าเมืองปักกิ่ง โอ้ สวยงามสวยงามครับสวยงาม สนามหญ้าของปักกิ่ง โอ้สุดยอดเลย สวยงามครับ โอ้สวยงามสนามหญ้าเนี่ย ของเมืองปักกิ่งนะครับเนี่ย สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกที่ติดตามชมคลิป Tana on tour ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ เมืองไคฟงนะครับ เมืองไคฟง ก็ จะทำการเดินทางไกลอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ จะเดินทางไปที่เมือง หลวงของประเทศจีนคือกรุงปักกิ่งครับสามร้อยสี่สิบ สามร้อยสี่สิบ nautical mile นะครับเดี๋ยวทำการใส่หูฟังวิทยุก่อน สามร้อยสี่สิบ nautical mile นะครับ switch on นะครับ switch switch on อ่าแล้วก็ taxi light on ครับอ่าโอเคโอเค เคลียร์ครับ เคลียร์ โอเคสตาร์ทเครื่องเรียบร้อยก็ แล้วก็จะ request taxi to runway hold short ศูนย์ห้านะครับ สำหรับ flight นี้ก็จะเดินทางจากไคฟงนะครับ ไปเมืองบีจินนะครับ หรือว่าเมืองหลวงของประเทศจีนนั่นเอง ก็ระยะทางก็ประมาณ สามร้อย nautical mile ครับสำหรับ flight นี้ เริ่มเดินทางครับ อ่าเดี๋ยวรอนถคันนี้ไปก่อน อ่าไม่ไปทำไมไม่ไป Clear for take off ครับ runway zero five เมืองไคฟงนะครับ โอ้โอ้โอ้ เอียงนิดหน่อยเอียงนิดหน่อย มันสั่นนะครับ ก็เป็นบรรยากาศเหนือเมืองไคฟงนะครับ เราต้องบินไปบีจิงนะครับเซี่ยงไฮ้เอ่อไปปักกิ่งนะครับ ก็ ถือว่าพัฒนาสุดๆเหมือนกันนะครับเมืองไคฟงโอ้โห ตึกรามบ้านช่องเนี่ยเยอะมาก ตรงด้านนู้นด้านหน้าก็จะเป็นแม่น้ำ ฮวงโหนะครับ แม่น้ำฮวงโห อันนี้ก็จะเป็นเมืองไคฟงนะครับ ซึ่งเราบินมาเมื่อวานนี้เรายังไม่ได้มีโอกาสชมเมืองเพราะว่าอะไรเพราะว่าเรามาถึงตอนกลางคืนนะครับ อันนี้ตอนกลางวันเราก็จะเน้นชมเมืองให้นานๆหน่อยนะครับ ก่อนที่เราจะบินเดินทางออกไป จากเมืองไคฟงนะครับ เมื่อวานนี้เมื่อวันก่อนเราบินมาก็โอ้โหนี่ เจอกับสภาวะค่ำมืดก่อนนะครับค่ำมืดก่อนก็เราก็ไม่สามารถที่จะ ดูเมืองไคฟงได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำฮวงโหครับ ด้านขวามือของเรา ก็บินไปเรื่อยๆนะครับ เราจะบินเข้าหุบเขานะครับเพราะว่าเราจะไปดูกำแพงเมืองจีนเพราะฉะนั้นเราจะบินเลียบ เลียบภูเขาไปนะครับเราจะไม่ไม่ไปบินเลียบอ่า ตรง ที่ราบนะครับเพราะว่าเราจะเปลี่ยนทิศทาง เข้าไปทางเชิงเขานะครับของเรานะครับ เพื่อที่จะบิน ไปดูกำแพงเมืองจีนครับบินมุ่งหน้าไปเรื่อยๆครับจนถึง เชิงเขานะครับ แล้วก็จะเลียบเชิงเขาไปนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าเสียงจะบินจากไคฟงนะครับเข้าสู่แนวเทือกเขานะครับ เพื่อที่จะไต่ระดับเขาไปนะครับ ไปที่เมืองปักกิ่งนะครับเพราะนั้นเราจะอ้อมเราจะอ้อมภูเขาเข้ามาอย่างนี้นะครับ ก็ไม่ไกลนะเราจะอ้อมภูเขาเข้ามาเพื่อที่จะอะไรครับ เพื่อจะดูกำแพงเมืองจีนนะครับเพราะนั้นผมจะบินเข้าเขตแนวภูเขาก่อนนะครับ จากเมืองไคฟงแล้วก็จะ บินเข้าแนวหุบเขามาลักษณะนี้นะครับผมจะไม่บินตรงนะผมจะอ้อมเข้าแนวหุบเขานะครับ เพื่อที่จะเราจะได้เห็นกำแพงเมืองจีนนะครับ อันนี้เราก็จะใกล้สู่แนวภูเขาแล้วครับเราก็บินเข้าใกล้แนวภูเขาแล้วด้านซ้ายมือจะเป็นแนวภูเขาตลอดทั้งแนวระหว่างไคฟงจนถึงปักกิ่งนะครับเพราะนั้นเราก็จะบินตามแนวเทือกเขาไป หรือบางครั้งเราก็จะปีนเขาเข้าไปเข้าไปนะครับเพื่อที่จะไปดูกำแพงเมืองจีนนะครับ บินไต่ระดับภูเขาไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะเห็นกำแพงเมืองจีนไปเรื่อยๆสักประมาณ ร้อย สองร้อย nautical mile นะครับ ระดับความสูงยังประมาณ ห้าหกพัน feet นะครับ ก็สูงต่ำสลับกันไปนะครับสำหรับเทือกเขา ครับก็ข้ามเทือกเขามาเรื่อยๆนะครับผม บรรยากาศของเทือกเขา ก็บินมาถึงเมืองบาดาลิงนะครับ ยันชิง Airport แล้วครับ ตอนนี้ก็ใกล้แล้วนะครับ เราใกล้จะเข้าสู่ต้องค้นหานะครับ เพราะว่า ไม่รู้ว่าเราจะหาเจอหรือเปล่านะครับ อ่ากำแพงเมืองจีน ก็ถือว่าอยู่เข้ามาอยู่ในเขตปักกิ่งแล้วกำลังบินหากำแพงเมืองจีนอยู่นะครับ หายังไงก็ไม่เจอนะครับ พิกัดหายาก สันเขาแห่งนี้เป็นที่ตั้งของกำแพงเมืองจีนนะครับ สันเขาด้านขวามือนะครับ จะเป็น ตำแหน่งที่ตั้งของกำแพงเมืองจีนนะครับผม เราก็จะทำการบินสำรวจดู กำแพงเมืองจีนนะครับ ที่สนามบินบีจิงที่ปักกิ่ง แต่ว่าตัวนี้ก็เป็น ชานเมืองปักกิ่งนะครับ อ่า ก็จะเป็นชานเมืองปักกิ่งเหมือนกัน landing นะครับ ผมจะบินไปเรื่อยๆก่อน จะไปดูข้างหน้าว่าเป็นตึกอะไรนะครับ อ่า เป็นตึกสูงๆอยู่ข้างหน้า แล้วก็จะบินชมเมืองไปเรื่อยๆก่อนนะครับ บินชมเมืองไปเรื่อยๆก่อน เป็นเมืองปักกิ่งนะครับ ก็จะยังไม่ลงนะครับ ยังไม่ลง เมืองไปเรื่อยก่อนนะครับ กรุงปักกิ่งนะครับ บินเข้าไป เป็น stadium นะครับอ่าเป็น stadium สนามกีฬาแห่งชาติ ของจีนนะครับแล้วก็จะบินเข้าไปชมความงามก่อน เป็นสนามกีฬาแห่งชาติยากเลยนะครับ จะสวิงหน่อย จะค่ำแล้วครับบินไปบินมาก็จะค่ำแล้ววนอยู่นี่แหละ วนไปวนมาอยู่ปักกิ่งนี่ไม่ยอมไม่ยอมไปไหนสักทีครับ บินชมหาสถานที่ท่องเที่ยวก่อน เรามาดูตึกตึกที่สูงที่สุดของเมืองปักกิ่งกันนะครับ ตึกด้านหน้าเรานี่แหละสูงที่สุด หลังจากที่สร้างมานะครับ ตึกที่สูงที่สุดใน สนามบินจะอยู่ด้านซ้ายมือเราครับสนามหญ้านะครับ ตรงสนามหญ้าของเมืองปักกิ่งเลยนะครับ งานนี้ ไม่สนามหญ้ากับถนนนี่แหละครับ เห็นรถวิ่งอยู่ ลงตรงนี้เลยนะครับ งานนี้ สนามหญ้าเมืองปักกิ่ง โอ้ สวยนะสวยงามครับสวยงาม สนามหญ้าของปักกิ่ง โอ้สุดยอดเลย สวยงามครับ โอ้สวยงามสนามหญ้านะ ของเมืองปักกิ่งนะครับเนี่ย โอ้สุดยอดสุดยอด สวยงามครับตั้งใจลง